ผู้ประกอบการหลายธุรกิจ และผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้สังคม เข้ารับรางวัล เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการต่อยอดธุรกิจให้มีชื่อเสียง ก้าวสู่สากล
ทีมข่าวประเด็นเด่นนะคะ ลงพื้นที่มาที่ย่านดอนเมืองค่ะ อยู่กันที่โรงแรมอมารีดอนเมืองแอร์พอร์ตกรุงเทพนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมีการประกาศรางวัลนะคะสามรางวัลด้วยกันนะคะ ก็คือรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน รางวัลนักธุรกิจดีเด่น และรางวัลคนไทยตัวอย่างค่ะ หลายหน่วยงานจัดโครงการส่งเสริมพัฒนายกระดับคุณภาพมาตรฐานยอดเยี่ยมสู่อาเซียน มอบรางวัลคุณภาพยอดเยี่ยมอาเซียนครั้งที่ แปด รางวัลธุรกิจยอดเยี่ยม รางวัลคนไทยตัวอย่างที่ทำประโยชน์เพื่อสังคม รางวัลยานสังวร และรางวัลจตุรงค์สาขาผู้บริหารพัฒนาธุรกิจดีเด่น โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์และพลเอกพิจิตรกุลวณิชองคมนตรี ในรัชกาลที่ เก้า เป็นประธานมอบรางวัล ให้ผู้บริหารในหลายสาขา และผู้ที่ทำความดีทำคุณประโยชน์ให้สังคมหลายร้อยคน รู้สึกยังไงคะที่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรของเราได้รับรางวัลวันนี้สามรางวัลเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับผมเพราะว่าสมุนไพรเคอร์วิกของเรานี่ก็ครองใจพี่น้องชาวไทยมานานกว่า ห้า ปีแล้วครับผมคนที่มีสุขภาพดีอยู่แล้วก็สามารถทานได้สำหรับคนที่ป่วย ก็สามารถทานได้เพราะว่า ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไม่มีสารสเตียรอยด์เป็นสมุนไพรล้วนๆครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ให้การสนับสนุนสมุนไพรเคอร์วิกของเราเรื่อยมาตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา
แล้วก็ฝากเพจด้วยนะครับ เพจชื่อสมุนไพรเคอร์วิกเลยนะครับ เป็นภาษาไทย ครับ และจะจำหน่ายทางช่อง Top ที วี เจ็ดสิบเก้า นะครับ
ทุกรางวัลเป็นขวัญและกำลังใจให้ทุกคนเดินหน้าพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีชื่อเสียง เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภค และร่วมกันทำความดีเพื่อสังคมและประเทศชาติต่อไป